โอเคครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของแมวมงคลและแมวไม่มงคลครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในเรื่องแมวมงคลหรือไม่มงคลเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่ออย่างหนึ่งในตำราของโหราศาสตร์หรือเรื่องของความเชื่อนะครับ ดังนั้นคือต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดคุณได้ยินแล้วว่ามองว่าไม่เป็นมงคลจะไปปล่อยวัดก็ไม่ควรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ โอเค เราจะเริ่มด้วยแมวมงคลหน่อยนะครับสำหรับแมวมงคลแมวตัวแรกก็คือแมวลายเสือครับเขาบอกว่าคนที่เลี้ยงแมวลายเสือเนี่ยเป็นแมวที่เหมือนแบบมีคุณเลี้ยงไว้ปราบนกหนูงูในบ้านซึ่งถือว่าเป็นแมวที่แบบเขาเรียกว่าทำคุณในบ้านได้นะครับ ต่อมานะครับแมวมงคลก็คือแมวด่างครับเขาบอกเป็นแมวที่ให้คุณเหมือนกัน แต่ว่าต้องด่างแบบดูดีนะ ต้องดูสะอาดตาประมาณนึงอาจจะมีรอยด่างนิดๆหน่อยๆไม่ได้เปรอะเปื้อนไปทั้งตัวนะครับเขาเรียกว่าจะให้คุณเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นแมวสีทองแดงครับต้องบอกก่อนนะครับแมวสีทองแดงเนี่ย จะเป็นให้คุณเรื่องของเจ้าเสน่ห์นะแต่ว่าเขาจะมีคอมเมนต์ว่าห้ามเลี้ยงไว้เกิน2ตัวเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเลี้ยงไว้เกิน2ตัวเนี่ยจะเป็นเรื่องของการพนันและการเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมาแมวที่เหมือนแบบเป็นมงคลนะก็คือแมวสีเทาโอ้กำลังเห็นกันบ่อยนะสำหรับแมวสีเทาเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเป็นแมวนักปราชญ์เลี้ยงแล้วเนี่ยเอาไว้ในบ้านเรือนเนี่ยจะทำให้ลูกหลานก้าวหน้าในวิชาการการเรียนการรู้การศึกษานะครับ ต่อมาก็คือแมวสีสวาดครับแมวจะมีชื่อพันธุ์แมวสีสวาดด้วยนะสำหรับแมวสีสวาดเขาบอกเป็นแมวเศรษฐีเลี้ยงไว้ในบ้านเนี่ยเจ้าของจะประสบโชคดีค้าขายทำกิจการเจริญก้าวหน้านะครับ ต่อมาก็คือแมวสีขาวประหลอดครับเขาบอกแมวสีขาวประหลอดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแมวเทพเจ้าควรเลี้ยงไว้ในบ้านจะเขาเรียกว่า นำแต่สิ่งดีๆนำแต่โชคลาภมาให้เจ้าของนะครับ ต่อมาก็คือแมวหางขอดแต่มีหางยาวก็คือง่ายๆคือปลายหางอาจจะขอดๆหน่อยๆนะครับเขาบอกเป็นแมวมหาอำนาจ ถ้าเกิดใครได้เลี้ยงแล้วเจ้าของจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีวาสนามีบริวารดีครับ โอเคต่อมานะครับก็คือแมวสีเก้าแต้มนะครับโหยอมรับว่าผมไม่เคยเห็นนะแมวสีเก้าแต้มนะครับเขาบอกแมวสีเก้าแต้มเนี่ยจะมีสีอะไรก็ตามแต่ต้องมีสีตามร่างกาย5 9แห่งนะโหการนับนี่เป็นเรื่องยากนะเขาบอกว่าการที่แมวมีสีตามร่างกาย9แห่งเนี่ยนับว่าเป็นแมว9ชีวิตจะนำความสุขความเจริญมาให้เจ้าของนะครับ สุดท้ายก็คือแมวสีเทาแต่ในตาเล็กนะอันนี้อาจจะเป็นโง่เฮงใหญ่เลยนะเขาบอกว่าใครที่เลี้ยงนั้นเนี่ยเป็นมงคลมากเป็นแมวปัจจะมหาเศรษฐี เป็นแมวที่เหมือนแบบ ใครที่เลี้ยงแมวตัวนี้ที่ผมบอกไปเนี่ยก็จะให้คุณแต่แก่เจ้าบ้านเจ้าเรือนมากนะครับคราวนี้เราจะมาคุยเรื่องของแมวที่ไม่เป็นมงคลบ้างนะครับยืนยันก่อนนะแล้วก็ขอย้ำก่อนว่าเป็นเรื่องของความเชื่อและที่ผมหามานะครับไม่ได้บังคับว่าเอ๊ะคุณต้องไปปล่อยวัดไม่ได้นะครับอาจจะเป็นบาปหนักด้วยนะยังไงแมวก็เป็นสัตว์ที่คุณรักแล้วก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่เขาก็มีจิตใจนะครับเริ่มแรกนะครับก็คือแมวสีดำนะครับแม้ตามความเชื่อจะเห็นบ่อยนะก็คือเขาบอกว่าเลี้ยงแล้วเหมือนแมวเป็นแมวมีผีสิงอยู่ในบ้านนี่แหละเป็นสิ่งที่เป็นแมวไม่มงคลนะครับแต่เฉพาะสีแค่นั้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นแมวสีทอง ถึงแม้แมวสีทองเป็นสีที่ดูเหมือนเป็นมงคลนะแต่เขาบอกว่าเป็นแมวเจ้าสำราญครับคือไม่ทำงานเป็นแมวขี้เกียจเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ ต่อมาก็คือแมวปากมอมข้อเท้าดำครับเพราะเขาบอกว่าแมวปากมอมข้อเท้าดำเนี่ยเป็นแมวขโมยเลี้ยงแล้วจะเสียทรัพย์เสียของรัก ต่อมานะครับก็คือแมวสีขาวด่างหรือสีขาวด่างเหลืองหรือดำอะไรประมาณนี้นะเขาบอกว่าแมวสีขาวด่างเหลืองดำหรืออะไรเนี่ยเป็นแมวเจ้าชู้ไม่ชอบทำงานขี้เกียจเอาแต่เที่ยวเป็นแมวที่เลี้ยงแล้วไม่ให้คุณแถมยังมันแบบเลี้ยงคือเลี้ยงเสียข้าวไปเรื่อยๆครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือแมวหูดำตาดำครับ เขาบอกว่าแมวหูดำตาดำสันหลังดำเนี่ยเป็นแมวยมทูตนะไม่ควรเลี้ยงในบ้านเกิน2ตัวแต่ถ้าตัวเดียวจะดีนะเขาบอกว่าจะทำให้เจ้าของเนี่ยมีแต่ความทุกข์ยากลำบากใจนะครับสาเหตุที่ผมเอาแมวตาดำหูดำเนี่ยไว้ข้างหลังเนี่ยไว้ในเรื่องของข้อเสียไม่เหมือนแมวที่แบบแมวสีทองแดงอะไรนี้นะครับเหตุผลคืออย่างนี้ครับเพราะว่าผมมองว่าโหความโทษมันเนี่ยอาจจะดูน่ากลัวกว่าคุณนะครับก็เลยเลือกที่จะไว้ที่แบบ แมวไม่มงคลนะครับผม โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องของแมวมงคลและไม่มงคลนะต้องบอกไว้เยี่ยมแล้วก็ย้ำไว้เลยนะครับว่าเฮ้ยแมวอ่ะเป็นสัตว์ที่รักท่านนะครับหรือยังไงก็ช่างแหละไม่ควรไปปล่อยวัดถึงแม้เขาจะไม่เป็นมงคลนะครับเพราะเขาก็เป็นสัตว์ที่มีจิตใจเช่นกันนะครับโอเคอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ